สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะครับ ผมก็ มาดู ดอกไม้นะครับสวยๆนะครับ ไม้สวยงามมากนะครับ สวยงามมากเลย สวยงามมากเลยนะครับ ก็รื้อแล้วนะครับเก็บแล้วนะครับ เก็บกันแล้วนะครับ ก็ช่วยกันเก็บช่วยกันยกนะครับ เรายูทูบเบอร์ก็ช่วยกันเก็บเต็นท์นะครับเก็บโต๊ะ นะครับลุงพล คนขยัน ไม่หยุดไม่หย่อนนะลุงพล สวยงาม สวยงามมากเลยนะครับ สวยงามมากครับ เราต่างช่วยกันเก็บนะ มาลาลุงพลนะครับ เอฟ ซี มาลาลุงพลแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับ <laughs>
ผมก็บ่เห็น
ป้าแตนอยู่
ออกมายัง
ตื่นแล้วอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
ปีหน้าก็ทำใหญ่
เอฟ ซี มาลาลุงพลนะครับ
โอ้มาได้อยู่แล้วครับบ่ทันเอา มาได้ที่เก่าครับอาจารย์เนาะหน่อย เนาะชาแนลยังนั่งรถเข็นมาได้เลย
เพิ่นคันเพิ่นบ่มานี่แม่ก็บ่ได้มา
เดี๋ยวเพิ่งนั่งแล้วรถเข็นมากัน
บ่อัน
นั่งสามขาไปก่อน
ว่าดีใจน้ำลายของดีใจน้ำลุงน้ำปลาหลาย
ครับ
ผมก็จะลืมว่ารถไถผมจอดไว้
อัน น้ำตาไหลเลยกันอันป้าเขาอันทรงมันพวกรถ
ตีไทยคลิป
ตื่นกัน
อ๋อเพิ่นจะได้คลิปนะ
อันนี้
พ่อพี่กับเพิ่นลงไป
แม่น
มาจากทุกภาคเลย
ทั่วโลกเลยเนาะ
มาจากทุกภาคเลย
แม่ก็บ่นึกว่าฝันว่า
กลางภาคใต้ ว่าหนอกมาหมด
พี่เห็นว่าสปปลาวพักอยู่ที่จอดอยู่เนี่ย อยู่อันบ้านม่วงเนี่ย
เจ้าสิมาจังไดล่ะยาย
สวัสดีครับงานโมน้านี่ลุงคนคนรอนี่
อ่า
มันเป็น
ขอถ่ายรูปน้ำเลยได้ครับ
อ่าอ่า เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปกับลุงพลนะครับ
ปีนะครับลุงพล ครับโอ้รุ่นรุ่นในข้อสั่งคน
มาหน่อยมาอยากยืนทาง
เนี่ยมายืนข้างลุงพลอยู่เร็ว
นะครับ ลูกๆหลานๆครับอยากมาถ่ายคู่กับลุงพลนะครับ ถ่ายรูปกับลุงพล โอ้โอ้ระวังล้มนะลูก
ใส่รองเท้าก็ไม่ถูกทาง
<laughs>
ใช่ไหม
ใส่ไหมใส่ไหมโอ้ยเขาก็ใส่เกือบ
ทางไหมลูก
เปลี่ยนเท้าใหม่เปลี่ยนเท้าใหม่
อ่ายังไงครับ นะครับโอ้โหนะ
เขียวเขียวกันใส่เขียวกันยืนดีๆยืนดีๆลูกเอ็กค่ะเอ็กค่ะหนึ่งสอง
สีก็มาขอถ่ายรูปนะครับ
เอ็กค่ะยังที่ได้โอ้ยมือสั่น
อ่า
เดี๋ยวเห็นคนรอนะว่าได้
ไหนไปในออนที่ห้าสอง
จับมือลุงพลอยู่นี่
โอ้ยนะครับ
เขามันดังขึ้น
อ่า
มันดังทุกวันปี
ครับ
อ้าวใช่อยู่วันนี้
กำลังไหลมานะครับมาเรื่อยๆทยอยมาเรื่อยๆครับมาถ่าย
เอาไปได้สิ
ขอถ่ายรูปกับลุงพลนะครับ
โทรศัพท์ไปเนียนมาให้เพิ่นเนี่ยท่าน
ได้นี่ก็ได้จังอันนั่นเขาก็ได้ได้เขาก็ได้
ลุงพลคนขยันนะครับ
อันทายก่อนแป๊บนึงจ้ะ ทายกับยายก็มันลูกไก่เนี่ยเดี๋ยวสิ จังอันนั้นส่งให้ดอก
ใครๆก็อยากถ่ายรูปนะครับกับลุงพลนะครับ
ไอโฟนมานี่
ผมก็ทำงานต่อนะครับทำงานต่อ
ตรงนี้ลูกตาไปเล่นย่างเล่น มาพี่ลงมาพี่
แล้ว ค้อนนะ ค้อนอยู่ใน เก้าอี้นี่แหละเก้าอี้ไม้
เรายูทูบเบอร์นะครับก็ช่วยกันเก็บนะครับเต็นท์นะครับ
เออเป็นคนกรีดเรา
ช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับ
เราจะได้รวดเร็วเราทำงานแบบรวดเร็วได้
หมดเลย ช่วยกันครับคนละไม้ละมือนะครับ เดี๋ยวลงไปถ่ายคลิปนี้เสร็จก็จะช่วย
อันนี้มันสีห้องมันสีน้ำหนัก เข้าใจป่ะ งั้นเมื่อเรื่องเทศบาลเราลุง ของของที่มันลุงหลังลุง
ช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับ
เดี๋ยวว่างของพี่ เอาตัวเงาก่อน หลายสูตรเลย มีหลายสูตรสูตรหกหก
ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องปอนพี่สาวลุงพลด้วยนะครับสวัสดีครับ